สองดอกจังได๋จะมากินโดนแท้
เอาหาเคลียร์ไปอีก มันเห็นอีก
อยู่โพ้นพุ้นนะ
ไม่เหงาไหม
เยะ
นี่ หอยแบบยาว ดีค่ะ อยู่ในป่ามัน หาเห็ด มากินกันเด้อ เบิ่งเห็ดกอกันบ่ ฮะ เต็มตาอยู่บ่เมื่อวาน ดอกเด็กเห็นมานี่ มาแล้ว เกิดหยังนี่ โอ้ย ผู้หน่อย
โอ้ สวยมาก
งามเนาะ คือมีดอกเดียว
เที่ยวเบิ่ง
โอ้ย ข้าวกำ จูมบักใหญ่เลยเด้นั่น เอ้ย ป้าใหญ่อีหลี ไปโชว์เนี่ย ปื้อ ข้าวกำ อีกสามดอก ตัวนี้ว่ามาแต่เช้าว่าซั่น เช้าก็บ่เห็นเห็ดพี่น้อง เจ้าไต่หากะเมือ ปลาก็บ่ใหญ่เนาะ คนบ่ขาดจักเทื่อ ไม่เห็นเห็ดเลย อุ้ย เป็นหยังนี่ เห็ดเบื่อ จงแต่เห็ดเบื่อบ่ไว้ให้ เห็ดอะไรนี่ เนี่ยจะเห็ดดินบ่ ต้นละ เห็ดไต่นก เห็ดไต่นก บ้านแม่อุ๋ยเอิ้นเห็ดไต่นก ขาดอยู่
เนี่ยเป็นผู้เฒ่าเพิ่นกี่คน นี่หมาเขามาเที่ยวมาเห็ดปวกอยู่
สามดอกเรียงกัน ผึ้งแดงออกแล้ว เออ ก่อน นอนทาเลย โอ้ เดี๋ยวนะ อ้วน คืออันนี้แกงแซ่บแซ่บเด้อ ดอกงาม
คู่กัน
อยู่ทางโพนบ่
อยู่ตีนโพน
โอ้โห
เห็ดไต่นกก็งามๆ เลย
แต่มันบ่
ไปเจาะเจ๊ะอยู่นี่
เห็ดข่ามาให้เยอะเลย
ไม่ไปก่อน
นี่แหละ
เห็ดข่า
แล้วว่าเราเอาอยู่ เลาะไปเรื่อยๆ นี่เห็ดปวก ไปกินเห็ดปวกนำเพิ่นละบาด โอ้ย สาจิ้มบักเลิกหนึ่ง เอ้า อีหยังกินขา ดอกน้อย
ใส่มาได้
นี่
อยู่ใส่ บ่เห็น
นี่
โอ้ย
โอ้ ฟานบ่ เออ ดอกหนึ่งหันมันขาว
ปวกแดงได้จักดอก
นี่ละสามดอกจ้ะ
เออ ดอกสวยสวยสวย
หือ
เออ ออกกล้องมาดู สองดอกจังได๋ก็มากิมโดนแท้
เอาหาเคลียร์ไปอีก มันเห็นอีก
อยู่โพ้นพุ้นนะ
ไม่เหงาไหม
เยะ
นี่
เฮ้ย คือดอกงามแท้ เพิ่งๆ อยู่นี่เด้ มี
แม่น
ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อยเด้อ
เอาจิ้ม
อื้อ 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 สวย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 
พุ่นน่ะ ดอกบักอ้วนเลย อ่า หาให้ยังเลาะน้ำปลา
ไม่ใช่อยู่อะ
เห็ดเบื่อ
บ่ติ แสดงว่าผ่านไปแล้ว
แล้วพิสูจน์แล้ว
พิสูจน์แล้วติ
ผึ้งตอง สองที ไปนก เอ้ย นี่บายแล้วเห็ดกอ มันได้บ่ มันขาสั่นๆ เนาะ ดอกนี่ก็เฒ่าละ หอยแบบยาว
บานแล้ว
หืม บานแล้วบ่ ยายแหล่ก็ได้หมานคือกัน ใส่ อุ้ย ขามันยาวเนาะยาย หมู่ใหญ่อยู่บ่
นี่ตัวอ่อนโพดอยู่
บ่
นี่ขาของปวก นี่ปวก
มันขม อ้วนแท้ เอาไปก้อย เอาไปก้อย
ปวก
แม่ปีกมานำกันนี่ล่ะ
อยู่ว่ามัน
บ่ ป่าขยะนี่เด้เนาะ เออ
โอ้ย เห็ดปวกฟ้านเนาะ พวกนี้ละหมานเห็ดปวก
สวยงามมาก โอ้ย คืออยู่ในแต่นอ หัวคางาใหม่ เฒ่าอยู่บ่ เออ แข็งดีอยู่ ไตนก เป็นกุนเดียวกัน เห็ดไตนก น่าสิเป็นแบบนี้ ปุ่นดอกเนาะ สองดอก ปุ่นเตาถ่าน ดอกงาม เต็มตา เกือบเต็มตา ตานี่บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่
ไปเบิ่ง
เออ เราเก็บไปบุญติละเห็ดแล้ว ได้บักหลายหนึ่งเนาะ
ออกมานี่บ่ได้เห็ดปวก โอ้ย ก็อยู่พุ่นตัวแม่ใหญ่ อันอีหยังก่อเฮือนหม่องขยะตัวแม่ใหญ่จะเป็นบ้า แต่ว่าหม่องนี้เขาก็เมียตาโดนแล้วเขาก็ยิ้มหาไม่เจ้า
ไข่หยังล่ะพี่น้อง มาใหญ่แท้ ไข่เห็ดหยัง เดี๋ยวไปพาพิสูจน์ ไข่เห็ดละโงก โอ้ สวยมาแล้วจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่เถียง ผลงานยายแหล่ เห็ดปวกก็ได้หลาย เบิ่งนี่ตาแม่อุ๋ย ได้ไข่ไง จักไข่หยังบ่รู้ เก็บไว้ก่อน
ไข่เห็ดละโงกล่ะ เห็ดละโงกขาว
เบิ่งยายปีก เห็ดยายปีกงามๆ เด้อ
ยามไปล้างแล้ว ล้างแล้วจั่งผ่า ผ่าให้มัน
จั่งผ่าเบิ่งเป็นร่องบ่
ก็ใส่ได้เบิด
ใส่แล้ว